รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงส่วนตัว ไม่มีเจตนาแอบแฝง ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
เอาละครับตั้งแต่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยหัวใจคันโยกกันอีกเช่นเคยนะฮะพบกับผมเฮียแต่และ pg คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือมากับเกม Mahjong Ways 2ของค่าย pg นั่นเองนะจ๊ะ โอเคครับผมมาแล้วก็มากันเลยนะวันนี้เรามากับทุน500นะครับก่อนอื่นก่อนได้เรามาดูกันที่ตารางการจ่ายเงินรางวัลกันก่อนนะฮะสูงสุดครับจะอยู่ที่10ครับต่ำสุดอยู่ที่1และมาเป็น1 2 3 5 6 8 10ตามลำดับนะครับ โอเคครับผมว่าแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตจับไปที่ bet 5 บาทนะผม auto 30 ไม้เพื่อความสะดวกสบายในการพากย์อีกเช่นเคยนะจ๊ะ มาผมมาเกม Mahjong Ways 2นะฮะเอาจริงๆไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วเกมนี้นะครับเพราะว่าน่าจะรู้จักกันหมดทุกคนนะหรือถ้าใครไม่รู้จักนะครับผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันเอาเป็นว่ามันเกมเรือธงเกมหนึ่งอะของ pg อะนะครับเอ้ยรับมา280เฮ้ย15 บาท แล้วก่อนอันนี้มาอีก500ครับดอกนี้5 บาทเองนะ771ครับผมเกือบพันอ่ะ โอเค เปิดได้โหดครับ ไปต่อเลยกับ bet 10 บาท ใช้ได้ใช้ได้2ขีดติดมาครับ ไปกันต่อ ยังไง มา2จุด แล้วมาบาทหนึ่งครับ ฮึบ5ขีดอ่ะยังไม่ได้เว้ย ไปอีกที่ยังได้กันอยู่ รอบนี้อ่ะลอง30ติดวายแถว2มาครับ ได้มา57ดามอีก144เอ้ยดามอีก3,300ครับ มาอีก112เฮ้ยสวย3,700โอ้โหโหดมากครับ โหดสุดๆเดี๋ยวขออนุญาต ลอง bet อ่ะความจริง100มันก็ได้แหละเพราะเรามีเกือบ5,000นะ ไปต่อครับ โอ้โหวายแต่2แต่3สวย รับมาอีก90ติดมาอีก2จุด ได้มา325ครับเฮ้ยก็ยังไม่ขาดทุนนะ สวย scatter 2ตัว อีกสักตัวได้ไหมไม่มีครับวายแถว2แถว3โอเค1,150เต็มอีก1,200มีต่อว่าโอ้ไม่มีฮะแต่รับมา3,000โอเคอ่ะไป bet 100เรื่อยๆครับ ตอนนี้ bet 100น่าจะเรื่อยๆได้ยาวๆนะเต็มมา60เฮ้ยอีกที เฮ้ยสวยงาม มาครับผมหมุนฟรีฮะ3ตัว ไป ตอนนี้อย่างน้อยๆครับ ผมว่าโอเคแล้วแหละได้มา 7,000 แล้วก็หมุนฟรีนะครับ ขอสัก 2-3 พันให้มันถึงหมื่นก็โอเคละ วายแถว3ครับสวยๆรับมา 1,440 ติดต่อไหมอ่ะและวายแถว3มาอีกทีครับ ติดมา150หายไปได้มา 1,700นะ ไหวอยู่แหละ ยังไงอันนี้ก็เกือบหมื่นแล้วนะนี่ก็โอเคแล้วครับติด100มา440 540นะดอกนี้ อีกสักหน่อย ไปครับแล้วมาอีก 2,100 มาอีก 2,100 อีกที มาอีก 2,700วายแถว3อีกที โอ้โหมาไม่หยุดครับดอกนี้ 8,000 โอ้โหแล้วเหลือ4ไม้ครับตอนนี้ได้ไปแล้ว 10,000นะโอเคแล้ว ถือว่าจำนวนที่เยอะใช้ได้แล้วครับ เหลือไม้สุดสองเหลือ2ไม้สุดท้ายนะ รับมา240วายแถว2มีขอบทองเยอะรับมา 1,800 รับมาอีก 10,000สวย มาอีก 2,000 แล้วดอกนี้ดูครับ 6,600 อีกดอกหนึ่งเอ้ยหมดครับแต่รับมาแล้ว 20,000 นะ ดอกสุดท้าย ให้ไหม ยังได้อยู่ มาอีก540มาอีกเปล่าโอ้ยหมดฮะแต่รับมา600รับมาทั้งหมด 32,000 อีก500นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะเบ็ดเสร็จกำไรฟันไปทั้งหมดประมาณ 40,000 นะจ๊ะ เกือบครึ่งแสนเนี่ยโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใครอยากเล่นเกมอะไรพิมพ์เข้าบอกกันได้นะครับและคลิปวิดีโอนี้เราจะทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงในการรับชมเพียงเท่านั้นไม่มีเจตนาในการโฆษณาเชิญชวนนะจ๊ะ โอเคผมซันนี่ให้เฮียตาและ PG ได้กำไรสบายใจขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย